สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวิเต้นะครับ พี ที บี สิบสาม เหมือนเดิมครับ วันนี้มาหนีออกจากคุกมหากาฬนะครับ ก็เป็นคุกเหมือนกับนักโทษแบบพวกสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้นะ ที่มันจะเป็นห้องขังแบบ แบบแบบติดติดกันนะครับ แล้วก็จะมีแบบต้องไปดูอ่ะน้องๆต้องไปดูนะ อ่าต้องบอกว่าน้องๆต้องดูพวกหนังสงครามอะครับ ที่เกี่ยวกับ ทหารอะไรประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจับนักโทษอ่ะเออมาอยู่ตามเกาะอะครับ ตามเกาะเสร็จแล้วมันเนี่ยมันจะเป็นห้องขังแบบเนี้ยนะ เออ ก็แต่ถามว่าอันนี้ในเกมนี้ถือว่ากว้างนะครับ ถ้าเป็นห้องขังจริงๆก็ จะ เล็กกว่านี้เยอะ ก็คือแค่พอเตียงนั่นแหละ มันไม่ได้กว้าง โอ้โห ขนาดนี้ อันนี้มีห้องน้ำให้ด้วยนะ มีโถส้วมให้พร้อมเลยเห็นปะ เออ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีนะครับ ถ้าเป็นแบบคุกจริงๆนะ อันนี้ก็มี ทำปูนไว้ให้สำหรับหนีด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเต้จะใช้เวลากี่นาทีสำหรับด่านนี้นะครับ ก็จะดูว่าจบไม่จบด้วยหรือเปล่า แต่ถามว่าโอเค สิบคะแนนแน่นอนครับ มีตัวละครเห็นตัวละครเราเนาะ เวลากระโดดอะไรมันก็จะได้ง่ายหน่อยเนาะ อ่า ส่วนอีกสิบคะแนนเต้ให้การเรื่องการกระโดดเขาละกัน คือกระโดดได้ปกติครับ ไม่หน่วงไม่อะไรทั้งสิ้น ก็คือไม่ คือไม่เดินล่วงอะอะ กระโดด กดกระโดดตอนไหนก็กระโดดอะอะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแมปกันนะว่าเขาจะ มีอะไร แต่เอาจริงๆแล้วนะ ในส่วนตัวเต้เต้รู้สึกว่ามันคุ้นๆละ มันคุ้นๆแบบคล้ายคลึงกันที่ว่ามันจะเป็นแบบ อ่า วิ่ง วิ่งบนในคุกอะ แล้วมันก็จะมีแบบให้กระโดดอะไรประมาณเนี้ย อ่า น่าใช่แล้วล่ะ โอเคครับ ก็ อ่า เต้เคย เคยเล่นแล้วแหละ แต่ไม่ใช่ของแมปนี้นะ ก็จะเป็นแมปอื่นที่คล้ายคลึงกันประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ โอ บี แล้วอะ แมปจะคล้ายคลึงกันเยอะนะ ก็จะอยู่ในโหมดนะครับของ โอ บี ของอันไหนนะ ผู้พัฒนาเกมก็อาจจะเป็น อ่า ทีมเดียวกันก็ได้นะ อันนี้เต้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็แค่เดาไปเฉยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมของ โอ บี ของแมปเหล่านี้เนี่ย แมปที่พี่เต้เล่นเนี่ย ก็จะมี มีหลายแมปนะที่ว่าลักษณะเดียวกัน แต่บอกเลยว่า อันเนี้ย หมดปัญหาบั๊กแน่นอน ในส่วนตัวเต้นะ เพราะเต้จำได้ว่าเต้เล่นแมปพวกเนี้ย แมปของด่านของเนี้ย ผู้พัฒนาเกมอันเนี้ยคือ ถือว่าโอเคครับ อย่างถ้าสมมุติเป็น mini boss เออ เป็น mini boss กับบอสอะไรประมาณเนี้ย อ่า ถ้าเป็นคือของโทรศัพท์ใช่ไหม เราจะต้องกดเห็นปะ เห็นปุ่มขาวๆเห็นไหม จุดขาวๆที่เวลาเต้กดเห็นไหม นั่นคือเต้กดอยู่นะครับ ก็คือกระโดด อ่าเห็นปะ กระโดดมันก็จะขึ้นว่าเต้กระโดดเห็นไหม อ่า ก็กด แต่ว่าคืออันเนี้ยดีตรงที่ว่าถ้าเวลาเจอ เอ่อ บอส mini boss เงี้ย คือเรากดยิงอ่ะ ซึ่งกระสุนมันจะไปไหนก็ไม่รู้เห็นปะ ถ้าเรากดแบบยิงรัวๆๆๆทั้งที่เต้กดที่คน เอ้ยไม่ใช่ที่คนดิ ที่บอส มันก็ยิงไม่ออกเห็นปะ ไปยิงไปทางไหนไม่รู้ แต่อันเนี้ยดีครับ คือมีปุ่มให้กดสำหรับยิงเลย อ่า พอมีกดปุ่มสำหรับยิงเราจะรู้เดต้าของปืนแล้วว่าโอเคเขายิงออกแล้วสมีไหน เราก็หันกระบอกปืนไปตรงบอส แล้วก็ เออ บอสได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่า อันนี้ก็กินกับ อ่า สปอนเซอร์เนาะ ไวนะแป๊บเดียวเองมาเจอสปอนเซอร์แล้วนะครับ แต่ก็แต่ละแบบแต่เอาจริงๆนะเต้ผ่านมาคนเยอะนะเมื่อกี้นะเห็นว่าที่เห็นนะมีก็ตลอดเกมนะแสดงว่าเกมนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับสำหรับที่น้องๆเล่นกันก็ไม่ได้ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากนะแต่ก็มีสีสันครับ อย่างอันเนี้ยกระโดดสปอนเซอร์เนี่ยก็ แต่น้องๆหลายๆคนบางคนที่เพิ่งหัดเล่นก็ก็ถือว่ายากครับแต่ถ้าเป็นแบบที่เล่นปกติอยู่แล้วอะโอ้ยเจอด่านนี้กันอะ แต่ว่าน่าจะชิลเลยแหละใช่ไหมคนที่เล่น โอ บี บ่อยๆอะ เจอด่านกระโดดอย่างอันเนี้ยเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ยไอ้สายฟ้าเนี่ยกระโดดง่ายอยู่ครับถ้าเจอกระโดดยากกว่านี้สงสัย แย่ละ อ่ะไป ไปดูนะตอนนี้ก็ผ่านไปสี่นาทีแล้วครับแต่ก็ไม่รู้นะวิ่งไปถึงครึ่งทางยังก็ไม่รู้ <laughs> คือ สี่นาทีหน่อยๆเนาะ เพราะว่าในเวลาในเกมมันอะไร สองจุดสี่แปด เก้าหกสิบอะครับหารดูน้องๆนั่นแหละอ่าส่วนอันนี้อ่ะจะต้องทุบกระจกนะครับ บางทีน้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่าเต้ก็เคยไม่รู้เหมือนกันครับเต้ก็วิ่งอยู่นะครับจนมามองกระจกไงด้วยความที่เราแบบทะเลน <laughs> มายืนมองกระจกมายืนเหยียบอ๋อให้กดได้เฉยเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้คือยังไม่เจอคุณครูนะครับ ก็ไปสั่ง อ่ะวิ่งไปเลยนะ ยังไม่เจอคุณครูนะเราก็วิ่งไปเอากุญแจมาใส่ก่อนนะ เนี่ยกุญแจเนี่ย อ่ะเอามาก่อนเร็วรีบ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอประตูม่วงครับ เต้เห็นแล้วนะเห็นปะเห็นประตูม่วงไหมต้องมองซ้ายมองขวาไว้ก่อนเดี๋ยวคุณครูนั่นไงโผล่แล้ว วิ่ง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 ก่อนแล้ว อ่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเต้เคยเล่นแล้วมันจะต้องเข้าไปห้องสมุดนะครับหรือห้องหนังสือประมาณนี้นะ อ่าใช่ด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวมันเดินวนเข้าไปทางซ้ายและทางขวาจะมีคันโยกนะครับน้องๆนะโอเค อ้าว โอเคเปิดแล้ว ก็เราก็เดินอ้อมมาทางที่เราเข้าตอนทีแรกแล้วก็มาทางซ้ายครับก็จะเป็นอุโมงค์นะเห็นปะ ก็อ้อมออกมานะโอเค ไปวิ่ง ตอนนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับ อันนี้อะไรวะเดี๋ยวก่อนส่องก่อนเต้ขอส่องก่อนนะอ๋อไม่มีอะไร อันนี้ยังชิลอยู่นะครับน้องๆหลบง่าย ก็เดี๋ยวเราก็ไปโยกก่อน ไปโยกสองฝั่งนะ แล้วก็ไปตรงกลางนะครับน้องๆ ไปไปไป ไอฟองตรงนี้เราต้องชิดฝาสุดนะ ชิดตรงขวาเลยครับ เพราะว่าถ้าไปซ้ายหรือไปตรงกลางตายครับน้องๆ ตอนแรกเต้ก็ไม่รู้นะ เต้ก็วิ่งวิ่งทุกทิศวิ่งทุกทางเลย ไป อันนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ง่ายๆนะครับน้องๆ ก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามใหม่ครับ แล้วก็ติดตามเก่าด้วย แล้วก็ผู้ปกครองน้องๆครับ ที่ อ่ามาพูดคุยกันหรือว่าอะไรก็แล้ว แต่เอาผู้ปกครองมาคุยกับ พี่ก็ได้นะ เอาจริงๆแล้วอะ <laughs> พี่ได้หมดเลยนะ เพราะว่า อ่าก็มาคุยกันอะไรกันได้ครับ ก็ขอบคุณน้องผู้ปกครองทุกคนครับที่น่ารักทุกคน เพราะส่วนใหญ่แล้วที่เห็นติดตามนะ ก็จะมีอ่าตั้งแต่อายุสามสิบบวกทั้งนั้นเลยนะ ก็น่าจะเป็นคุณลูกเอาโทรศัพท์มาดูแล้วก็กดติดตามนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองด้วยครับ อ่ะไปไปดูกันนะ อ่าของเต้ก็ใกล้แล้วนะ กระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะ สิ้นปีนี้ไม่รู้จะถึงหมื่นหรือเปล่านะ แต่เต้ว่าไม่น่าถึงหรอกครับ ถ้าดูแล้วอะน่าจะประมาณ ไม่รู้ว่าก็ประมาณไม่ถูกเนาะ ก็ต้องลองดูครับต้องขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยครับ อ่ะอันนี้นะครับ มาดูนะ อ่า อันนี้จะเป็นเขาให้ไปหยิบไก่แล้วเขาจะมีให้ให้เวลาเรายิงอ่ะ เราจะมีที่กดนะครับน้องๆ เห็นปะเห็นปะ เนี่ย ถ้าเรากดตรงเนี้ยมันจะยิงไม่ออกนะครับ กดที่ตัวละครของ monster อ่ะ จะยิงไม่ออกแต่ถ้าเรากดอย่างเงี้ย อืม โอเค โอ้โห อืม ยิง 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 โอเคผ่านแล้วครับ แล้วก็ต้องไปต่อนะครับ เออเต้จะบอกน้องๆก่อนนะครับว่าพี่เต้อะก็ไม่ได้เล่นเกมเก่งอะไรเนาะ ก็เลยมา ก็มาเล่น โอบี้ เนี่ยแหละครับ ก็มาดูว่า เออ แบบเนี้ยเป็นยังไง เป็นยังไง เอาใช้คำว่าพี่มา มา เข้ามาเล่นเกมให้ดูดีกว่า อย่าใช้คำว่ามาสอนดีกว่า ใช้คำว่ามาเล่นเกมมาดูกันเนี่ยแหละครับ อันไหนที่พี่ไปไม่เป็นก็น้องๆก็บอกหลายคนนะ มาบอกเออไปยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าแต่ว่านะตอนนี้เต้ต้องบอกก่อนว่า Blox Fruits เต้ก็เบรกๆอยู่นะ เพราะว่าเข้าไปถามว่าบรรยากาศมันไม่ค่อย happy เท่าไหร่อ่ะ เข้าไปแล้วเจอ bot อย่างเงี้ย โอ้โห แล้วแบบ bot ไม่เท่าไหร่ มัน set bot แบบยิงเราด้วยนะ อะไรประมาณนี้ ก็เอาไม้มาวางนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไม้มาวางถ้าเป็นทุกอันเราก็จะเป็นบอสแล้วเนาะ ใช่ป่ะล่ะ ก็เดี๋ยวก็ระวางไป วางจะครบแล้ว ยาวยังไงดี แต่ว่าขี้เกียจเดินแล้ว วาง โอเค อ้าว วางทำไมเนี่ย เต้เอามาวางทำไมนะ <laughs> ไปดูกันครับ จะเจอต้องเจอบอสแล้วล่ะ นี่ไง บอสเป็นหุ่นยนต์ เครื่องยิงไข่ อือหือ อือหือ ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ยิงไข่ใส่หุ่นยนต์นะครับน้องๆ ยิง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  ยิงไข่ใส่หุ่นยนต์ เฮ้ย มันเอาโล่มากันด้วยนะ ชึบ อื้อหือ แต่ยังดีนะว่าของเรายังมีหลอดเลือดนะครับน้องๆ ก็เขายังไม่ได้ให้แบบทีเดียวตายหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ ยิงพยายามยิงบวกบวกอย่างเดียวเลย บวก ใกล้ตายแล้วนะครับน้องๆ เอาปืนยิงไข่บอส เอ้ย เออถูกฮะ ปืนยิงไข่ยิงบอสนะ ต้องพูดแบบนี้นะ พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ อ่า เรียบร้อยครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้ เอ้ย ได้ ใช่ดิ มันยังต้องยังไม่จบเนาะ มันต้องไป ต้องมีกระโดดอะไรอีกแน่เลยดูก่อนนะ เพราะว่ามัน มันยังไม่เหรียญยังไม่ขึ้นนะครับน้องๆ ไปดูซิไปยังไงต่อ ยิง ยิงไก่ทิ้ง ไก่ย่าง อ่า นั่นไง เห็นปะ น้องๆเห็นข้างหน้าแบบเต้ปะ ก็ต้องไปกระโดดแหละครับ แล้วก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะ เมื่อกี้นี้ที่ว่าเรากระโดดผ่านมา ที่ว่าเขายังยิงบอสอยู่นะ แต่เดี๋ยวก็คงตามมาแหละครับ บอสก็ไม่ได้ยากมาก ก็คนเล่นเป็นก็แป๊บเดียวแหละครับ คนที่เล่นโอบี้บ่อยๆอ่ะ อ้าว นี่ไง กระโดดแซงไปแล้วนะ กระโดดล่วงลงมาอีกแล้วนะ เอาให้จบครับน้องๆ เรียบร้อย ก็เคลียร์ผ่านเรียบร้อยนะครับน้องๆ ก็ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ติดตามช่องวิเตนะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ สามพัน กว่าแล้วนะ ขอสิ้นปีนี้สาธุ ขอให้ได้สักหมื่นผู้ติดตามนะ ก็มีกำลังใจฟูขึ้นเยอะเลย โอเคครับ คลิปนี้เต้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับผู้ปกครองด้วยครับ สวัสดีครับ